ดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ได้ยังเริ่มยัง
เสร็จแล้วจ้ะ
เอาเรา
งานเสร็จแล้วจ้ะ
ดูหน้าดูว่า ดูหน้าดูแบบดูเหมือน
<laughs>
<laughs> ทำอะไรมา เออ
อ๋อเหรอ
เออ
งานชิลไง
อ่ะวันนี้มาร่วมกิจกรรมเป็นยังไงบ้างกับกิจกรรมชื่อว่า
Bioactive Wellness Day นะคะ คือได้ทำพิลาทิสได้เล่นพิลาทิสนะคะ เป็น mat พิลาทิสแล้วก็ได้มา Sound Healing ค่ะ แล้วก็จะมีแบบ Station Greek Yogurt ที่เอาตัว Concentrated Liquid Gold โรยเป็นท็อปปิ้ง
อืม
อร่อยมากๆเลยค่ะ
อืมมันเป็นไงบ้างการออกกำลังกายของเรามันอยู่ควบคู่กับเรามาโดยตลอด
ใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆไม่ค่อยได้ออกงานที่เป็น wellness แบบเนี้ยคือรู้สึก happy มากเลยที่ได้มาเจอกับพี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆอะไรอย่างงี้แล้วก็ได้เห็นทุกคนที่รักสุขภาพแบบมารวมตัวกันแล้วก็ได้ทำกิจกรรมด้วยกันก็ต้องขอบคุณพี่เมย์ด้วยค่ะแล้วก็ Bioactive ที่จัดกิจกรรมแบบดีๆแบบนี้ค่ะแล้วก็อยากให้มีอีกเรื่อยๆค่ะ
อืมอืม อืมอย่างด้วยความที่มันสามารถทำได้อาหารแล้วอยากลองคิมเคยเอาไปลองแบบว่าเป็น mix and match ไหมว่าต้องแบบ
เค ยก็เคยโรยกรีกโยเกิร์ตอยู่ค่ะอร่อยมากสดชื่นมากเลยค่ะแล้วก็ นอกจากนั้นคือยังสามารถใส่แบบบนน้ำสลัดอะไรเงี้ยแทนน้ำสลัดได้ด้วยแล้วก็
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าแบบอ่อมๆระหว่างวันนะคิมก็จะกินใส่น้ำโซดา
อืม บูทบูทอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อืม
คือตั้งแต่ได้ลองตัว Concentrated Liquid Gold คือรู้สึกได้เลยว่าแบบเหมือนมัน fresh ขึ้นน่ะรู้สึกว่าแบบกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น
อืมอืม
รู้สึกแบบดีจากภายในสู่ภายนอกเลยค่ะ
อืมอย่างไรเขาบอกว่ากินง่ายกว่าถ้าเป็นอย่างอื่นในรูปแบบน้ำเป็นรู้สึกไง
ใช่ เพราะว่าน้ำตาล0%ด้วยค่ะ แล้วก็อร่อยมาก ค่ะเพราะว่าเป็นรส
อืม
fresh lemon เนาะ
อ่า
อืม
อ่ะอยากให้คิมฝากผลิตภัณฑ์แล้วก็แนะนำวิธีการกินอย่างเพราะหลายคนรู้สึกว่าบีบขึ้นบีบลงยังไงให้มันดูหมดหลอด
อาใช่
มันต้องสุด
ก็ฝากด้วยนะคะ Concentrated Liquid Gold ค่ะ ก็คือตอนที่บีบอะก็ฝาก
ๆบีบน้ำลงไป
หยิบน้ำบีบน้ำขึ้นมาแล้วก็บีบอีก
เออ ให้มันหมดหลอดเลยนะ
ให้มันหมดหลอดเลยค่ะ เพราะว่าของเขาก็ไม่ใช่ราคาแบบ ถูกนะ
อ่า
<laughs> เราก็ต้อง
มันต้องทุกหยด
ทุกหยดมีค่าค่ะก็คือต้องเอาให้ครบทุกหยดเลยค่ะ
ทุกหยดเออ ซึ่งจริงๆคิมก็ทำ
คิมทำค่ะ ของเขาดีจริงๆค่ะ
อืมโอเคครับอ่ะคุณคิม
เดี๋ยว
นี่เป็นคนเปิดแต่ฉันเปิดเป็นกระบอกเสียงให้กับน้ำท่วมภาคใต้เป็นยังไงบ้าง
เออ โอ้ใช่คิมเอาจริงๆนะคิมเพิ่งเห็
ทำแบบดีปะล่ะ
นข่าวเมื่อ3-4วันที่แล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็หนักขึ้นด้วย
เออ อืม
ก็อยากจะให้แบบทุกคนแบบช่วยกันแล้วก็ อะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยเนาะแล้วก็คิมขออนุญาตให้กำลังใจพี่ๆน้องๆภาคใต้ด้วยแล้วกันนะคะก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปแบบว่า
ครับ
ได้ดีนะคะแล้วคิมจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ถ้ามีอะไรคิมก็จะพยายามช่วยได้ถึงที่สุดค่ะ
เห็นก็ช่วยแชร์ช่วยข่าวอะไรอย่างงี้แบบเป็นกระบอกเสียงอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เราตกใจไหมครับที่ช่วงนี้แบบอยู่ดีปีนี้แบบ
ปีนี้หนักมาก
อืม
ในรอบ20กว่าปีเลยสำหรับภาคใต้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ตกใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราคิดว่าไม่น่าจะมีเรื่องน้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เนาะตอนปลายปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าปีนี้ค่อนข้างหนักนะคะแบบทั้ง ดินน้ำลมไฟเลยอะมาหมดเลย
อืม มาหมดเลย
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ
แต่ว่าเพื่อนเราหรือคนรอบข้างเราไม่ได้รับผลกระทบอะไรเกี่ยวกับอันนี้ไหม
มีไหมคะหรือว่าคนรู้จักเราอยู่ภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยคิมมีบ้างไหมคะ
ใช่ อืม ยังไม่มีค่ะอือฮึ
อืม
พี่คิมแล้วก็มันมีบางเคสที่เขาก็ไม่ยอมออกจากบ้านกันทั้งที่แบบว่าก็จมน้ำกันอยู่อย่างนั้นพี่คิมอยาก
เพราะว่าห่วงเป็นห่วง
อืม
บอกอะไรบ้าง
เป็นห่วงบ้าน
บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่รู้เลยเราก็ไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นเนาะเราไม่รู้เลยจริงๆอะค่ะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะคะขอให้ผ่านขอให้น้ำลดไวๆเลยค่ะ
คือถ้าอะไรช่วยได้เราก็จะส่งความช่วยเหลือลงไป
อืม ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
โอเค
คิมแล้วพี่ล่าสุดเห็นบ่นกับพี่หมากว่าคิดถึงกองละครในงาน
ครับ
เออ ใช่ค่ะคือหลายๆคนน่ะอาจจะคิดว่าคิมจะแบบ plan มีลูกหรือเปล่าเริ่ม slow down อะไรอย่างเงี้ย
แผ่น 2 ปีแล้ว
แทน
จะบอกว่าติดต่อได้นะคะ
สรุปแล้วแค่สรุปแล้วคือยังไงเรา
เออ
ยังไม่ได้จะมีอยากทำงานนะคะติดต่อได้นะคะทั้งหนังแล้วก็ละครได้หมดเลยค่ะ
มันต้องมีช่วงเวลามาที่ติดต่อหมายถึงว่าที่จะต้องรับงานอ่ะ
อืม ก็รับได้เลยค่ะใช่ฝากนึกถึงกัน
รับได้เลยเออ
แต่ทางพี่หมากเขาบอกว่าปีหน้ามันคือปีม้าเขาแบบพี่อย่าง
ด้วย
เออนางให้สัมภาษณ์งาน AIA
เงี้ยเขา บอก
ยังยืนยันเหมือนเดิมนะ
จี้เลย
เออ
ยังยืนยัน
เหรอ
ใช่นางบอกนางฟิตมากนึกว่าอย่างเงี้ย
เหมือนเดิมว่าจะปีม้านะ มันยังเป็นปีม้าเหมือนเดิมมะ
ก็คงเดี๋ยวไม่รู้จริงๆอะค่ะแต่ตอนเนี้ยวันนี้อยากมีพรุ่งนี้ไม่อยากมีอย่างเงี้ยก็ยังตีกับตัวเองอยู่ยังตีกับพี่หมากอยู่ว่า
อ่า
เฮ้ยเอาไงดีแบบมีหรือไม่มีหรือเลื่อนไปก่อนหรือมีไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเปลี่ยนทุกวันเลยอะ
อ่า แต่พี่หมาเขาก็ยืนยันแผนเดิมตั้งแต่ตอนแต่งงานว่าอยากมีปีม้า
ปีมา
ตามหมอดูอ่ะนั่นแหละ
เออใช่ อ่ะแล้วตามหมอคิมเป็นไงบ้างแล้วสุขภาพเรามันพร้อมมีมาถ้าแบบว่าจะมีพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยตามที่
<laughs> โอ้ย
ก็เมื่อกี้เออ
ทำงานก่อนดีกว่าค่ะ
เออ
แล้วตอนนี้ยังสะกิดติดไหมพี่หมากยังสะกิดพี่คิมติดไหม
เออ
ยังอะไรนะ
สะกิดติดไหม
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> หมายถึงอะไรอ่ะ
ไม่หมายถึงนะวันนี้สุขภาพคิมเป็นไงเพราะก่อนหน้านี้
เออ
ตามหมอดูเสร็จแล้วอ่ะสุขภาพเรายังไม่
ใช่ใช่
อืม
อ๋อ
จริงๆก็คือ จริงๆก็ยังไม่ได้ค่ะเพราะว่าเพิ่งให้ยาไปเนาะเมื่อ 3เดือนที่แล้วไหม
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าเข้าใจ
เดือน September อะค่ะแล้วก็เหมือนมันต้องเว้นอย่างน้อย8เดือนอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืมอืม
ก็เลยตอนนี้ไม่ได้คิดเรื่องนี้
แสดงว่าครึ่งปีแรกสามารถรับงานได้แต่หลังพฤษภาไปเราค่อยเริ่มใหม่
ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวใช่เดี๋ยวค่อยคิดใหม่
เริ่มคิดใหม่ อืม
เดี๋ยวพี่ค่อยถามใหม่
หรือว่าจริงๆแล้วเรารอพร้อมเพื่อนเราเพราะเพื่อนเราจะแต่งต้นปีเราก็พร้อม
ก็จริงๆถ้าพร้อมๆกันก็ดีนะก็น่าจะน่ารักดี
ทันเล่นกัน
ไปคู่หูคู่หูอย่างนี้เหรอ
ใช่
เออ เห็นภาพมาเห็นภาพเราสองคน
เห็นภาพ
ยาย่ากับคิมแล้วก็แบบว่าเอ้ย
ใช่
นั่งรูปท้องกันสองคนอย่างเงี้ย
ก็มี
ท้องต้องรูป
ใช่
เออมันมีเห็นภาพไหมเวลาคุยเมาส์กันแบบว่าเอ้ยเธอถ้ามันแบบ
เออท้องชนกัน
ไปคลาสคุณแม่ด้วยกัน
ก็มีนะมันก็มีคอนเทนต์แบบฝรั่งเขาลงเนาะเราก็จะแบบมีแชร์บ้างว่าแบบเออเป็นทั้งแบบมาช่วยจับกระโปรงตอนเป็นเพื่อนเจ้าสาวเป็น bridesmaid กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนท้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนแก่ <laughs> ก็มีแชร์ให้ดู
อ่า อ่า อ๋อ ก็ คือนั่งโต๊ะตรงริมนี่สวนสาธารณะด้วยกันแล้วก็นั่งแบบ
เออใช่ <laughs> แบบหัวขาวเนี่ย
โอเค เป็นซีรีส์ฝรั่งมาก
เรามีคนแบบว่ามีคนท้องเอาท้องมาชนกับเรามีไหม
ซีรีส์
เหมือนเขาอยากให้เรามีแล้ว
หรือคิม
โอ้ยไม่ให้ชนไม่ให้ชน
หรือคิมเดินถอย
<laughs> คิดแบบ
อย่างนี้เลย
เอาเหรอ
ยังค่ะ
อัตโนมัติเลยเหรอคืออัตโนมัติเลยเพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาชนตอนตามเลิกของคู่เรา
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอ
อ๋อ
ทั้งอยากทำงานก่อนค่ะโฟกัสเรื่องงานก็คือต้นปีน่าจะมีละครแล้ว
อ่า
อ่า
ค่ะก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะแต่ยังอาจจะยังบอกไม่ได้
จ้างได้เลยตอนนี้
detail
เขามีละครแล้วเมื่อกี้ไง
ใช่ใช่
เขามีแล้วแต่ยังบอกไม่ได้
มีละครแล้วแต่ว่าจ้างได้อีก
อยากจะได้อีก
จ้างได้อีก
อ่ะไม่งั้นพี่ถามคิม
จ้างได้อีก
จ้างได้อีก
การที่เรากลับมาเล่นละครครั้งบทที่มันต้องการหรือว่ายังไงเพราะว่าตอนนี้วงการบันเทิงมันเปลี่ยนเทรนด์ไปในทุกวัน
เออ
เออจริงๆก็อยากเล่นอะไรที่มันแบบแปลกเหมือนกันเนาะเพราะเราก็เล่นมาเยอะแล้วอะก็ถ้าเล่นแบบเออไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบกุ๊กกิ๊กหวานแหววหรือว่า ตบจูบแบบที่เราเคยเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยก็จริงก็เล่นได้หมดค่ะ
อืมอืม ถ้างั้นพี่ถามว่าเรื่องดราม่ามันมีผลต่อสุขภาพเราเพราะมันต้องดิ่งแล้วน่ะ
อืม
เออ
โอ้ไม่อะค่ะ <coughs> คิดว่าคิมหายแล้ว
เออแต่ว่าคิมก็อยากเล่นดราม่าแบบว่า
ดราม่าเลยก็ได้ค่ะหรือว่าจะแบบ comedy ไปเลยก็ได้
อืมอืม
หรือว่าจะเป็นแบบ เออคนบ้าเลยก็ได
ทำไมอ้ยากเป็นคนบ้า
ฉีกแนวเหรอ
เอออยากฉีกแนวอ่ะ
เออ
เล่นสติดีมาเยอะแล้วอ่ะ
เล่นสวยๆมาเยอะแล้ว
ทำไมอยู่ดีอยากเป็นคนบ้าง่ง
ใช
ขอมอมแมมบ้างอย่างเงี้ยเห
เออ
เออ
รอ
อยากเล่นอะไรที่มันแบบแปลก
แสดงว่ากลับมาไม่ต้องเคาะสนิมเลยคือ
เข้าได้เลย
สตาร์ทติดแล้วไปเลย
ๆอืมให้เล่นให้ดูเลยมา
หรือว่านี่คือเล่นอยู่ตอนนี้
ไม่ทุกวันนี้ก็นี่ไง
ไอ้ทุกวันนี้ก็เล่นอยู่
เล่นอยู่
ตื่นมาแล้วก็ยืนขำอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
แล้ว
ไหนเรา
สอง
ไหนเราเล่นเป็นคนบ้า
เออเล่นเป็นคนบ้าค่ะ
โอเค
ชอบค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีเสร็จก่อน
อืม <laughs> ตอนนี้เขาทำข่าวได้แล้วเหรอ อ๋อโอเค
ได้แล้วค่ะ
คืออะไรนะ
ข้างล่างนะคะ
ฮะ
คิมจ๋าเกาหลีนะ1
เดินไป
2 3 โอเค1
คอนเสิร์ต
2 3โอเคค่ะ
แถลงคอนเสิร์ต
คิมโดนผึ้งต่อยด้วยเมื่อกี้อะ
แกโดนเปลี่ยน
เออรถพยาบาลมาเลยอ่ะ เป็นครั้งแรกที่ขึ้นรถพยาบาลเลยนะ
My God
เธอโดนอะไรมา
เออเพิ่งต่อย <laughs> แขกมา50คนคิมเบอร์ลี่โดนคนเดียว
พึ่งเมื่อกี้เลย ทำไมอ่ะ
แสดงว่าเราหวานมาก
หรอ เออเราหวานมากไง
พิเศษ
พิเศษ
แป๊บนึงขอ
อ่า
คิมคิมพี่อ่ะ
มีรูปหรอ
คิมพี่อ่ะพี่กล้องนี้คิมลูก
แล้วเพิ่งมันอยู่ตรงนี้เหรอ
อีกรูปนึงนะ
เลิศเกินมาก แล้วหนูไปไหนต่อ
แล้วเจ็บไหมพี่คิมแสบใดๆหรือว่าเราเคยโดนมาแล้ว
อืม มันปวดนิดนึงอ่ะ โอเค
แต่ว่าหมอบอกว่าไม่ได้แพ้อะไรใช่ไหมคะ
ไม่แพ้เหล็กอะไรนะ
เด็ก
เขาเอา
เด็กใน
นายเอาออกแล้ว
เหล็กออกแล้ว
เหล็กในมันไม่เข้า
อ๋อ
อ๋อ
แสดงว่าเป็นครั้งแรกที่ขึ้นรถพยาบาล
ครั้งแรกที่ขึ้นรถพยาบาล
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศในนั้น
กอด
เขาอะดูตกใจกว่าคิมอีกอะ
ทำ
เขาดูแบบ
หรอ
ฮะเหล็กอยู่ไหนคะไหนต้องดูดำๆค่ะไหนดูชีพจรสิคะอะไรแบบโอ้โหมันแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเราก็แบบไม่เป็นอะไร
เขาห่วงเธอกลัวดำเนินต่อ
อ่ะแล้วคิมไม่
ไม่เป็นอะไร
ไม่ได้
ตื่นเต้นเหรอเพราะปกติคิมก็รู้สึกว่าหู
เออ
ก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าสักพักหนึ่งอ้าวก็ไม่ได้ปวดอย่างที่คิด
อ้าว
ก็เลยโยคะต่อเลย
เออ
ให้จบ45 นาทีที่ตั้งไว้
เอาให้จบ
แต่คน
เอาให้จบ
อ๋อ
เออ
ก่อน
เดี๋ยวกลัว
แต่
ใช่
เรื่องลมไม่เข้าที่
คนที่ตกใจมากๆคือไม่ใช่เราแต่เป็นคนรอบข้าง
คนรอบข้างคือแบบไหนดูสิเชื่อทนได้ยังไงอะปวดไหมปวดไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราตกใจไหมพอรถ ambulance มาถึงแบบ
เราก็ เช็คตัวเองไงว่าแบบ
โอ้มีสติอยู่ไหมนะ
ที่หน้าหรือเปล่า
อีอากันอีเปล่า <laughs> แต่ว่า
เออ แจ้งพี่หมากหรือยัง
ไม่
ไม่
แจ้ง
ไม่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 แล้วมีถามเขาไหมว่าหลังจากนี้มันจะปวดไหม
แพ้
อืม
เขาอะบอกว่าให้เตรียมเอาแหวนออกเลยนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะบวมกว่านี้
วาย
อุ้ยแล้วเราจะเป็นไงแหวนยังไงอะ
แล้วพี่หมากยอมไหม
ไม่ได้ถอดไม่ได้จริง
แล้วคุณหมากรู้หรือยัง
ระหว่าง
ๆพี่แบบรู้แล้ว
ปวด
อ๋อ
ระหว่างปวดกับถอดแหวนนั่นไหนมันดู
ก็บวชไปเลยไม่
อ๋อทน
อ่
เป็นไรใ
ได้
าทนได
ช่
อยู่ดีก็
้
ได้
ทนได้ มีซ้อมบทคนบ้าแล้ว
<laughs> ทนได้
เออโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอถ่ายรูปหน่อยคุณคิมคุณฝั่งนี้ฝั่ง
ได้ค่ะ ได้
ก็คือเหล็กในไม่สามารถทำร้ายความรักเราได้
โอเคไป
มัน
มันไม่เข้าตั้งแต่แรก
ไม่มันไม่เข้าฟันไม่เข้าแทงไม่เข้า
เหนียวมาก
เหนียวค่ะ
คุณคิมกล้องนี้หน่อยหนึ่งสอง
ไม่นี่คือมันต่อยคนเดียวเลย
อีกเรื่องหนึ่ง
เออทำไมต้องคนเดียว
ครูโยคะก็ไม่โดน
กล้องนี้นะมา
โดนเรื่องคนต่อย
ไม่ก็ยังดีที่โดนที่มืออ้าวแล้วมันโดนมือไงคือยกอย่างนี้เหรอ
หนึ่งสองสามทีจ้าหนึ่งสองสามโอเคจ้า
แล้วทำไมก็บิ